ขยันปานนี้พากันเอาเงินไปเก็บไว้ไสน้อ หมู่บ้านที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ตลอดเอาโลด แม่นพากันได้พักได้ผ่อนกันยามใด ตื่นตี 3 ตี 4 พากันหั่นใบยาสูบ หั่นแล้วก็ขนไปตาก พื้นที่ตากใบยาของแต่ละบ้านกว้างปานสนามฟุตบอล หั่นตาก หั่นตากตั้งแต่เช้าฮอดบ่าย ซอดฮอดแลง
ยามมื้อเว็นพอหั่นเสร็จตั้งแต่เช้าก็เอามาตากแบบนี้ พอตากประมาณสองแดดสองน้ำค้าง บัดทีนี้ยามเก็บพี่น้อง เก็บต้องเก็บยามมื้อคืน เพราะว่าต้องรอให้ถืกน้ำค้างจักหน่อย
หั่นตากแล้วก็พากันฟ้าวแล่นลงไฮ่เก็บใบยา เสียงดังปุกปักปุกปัก ต้นยามันงามปกคลุมเต็มฝั่งแม่น้ำพอง ปลูกเฮ็ดยาสูบกันเกือบทั้งอำเภอภูกระดึงเอาโลด ตาสะออนความขยันขันแข็งของไทบ้านนี่เนาะ บางไฮ่มันใหญ่หลายเหลียวบ่เห็นฮอดโตคน ใบยาสูบมันใหญ่ส่ำคน กว่าสิเก็บแล้วก็ซอดฮอดแลงฮอดค่ำ
โอ้ เสียงมันว่าปืน M16 วะ ดังปุกปักปุกปักปุกปัก
เมื่อคืนก็ถ้าน้ำหมอกลงแล้วก็บ่ได้จ้ะ
อ๋อ
ถ้าใบเปียกก็บ่ได้อีกจ้ะ ใบเปียกยาอีเนา
อ๋อ โอ้ เอาใจยากเนาะ จ้ะ ยานี่เนาะ
จ้ะ
เก็บแล้วก็ต้องเอาน้ำชำระร่างกายให้สะอาด อากาศบ่ทันเซาหนาวปานใด กินข้าวกินปลา หมู่บ้านอื่นคือสิพากันได้พักผ่อนแล้ว แต่ไทบ้านเฮานี่นั่งจุ่มกันลิก้านใบยาสูบ เทื่อละใบ เทื่อละใบ เก็บมาเท่าใดก็ลิก้านออกส่ำนั้น เก็บใบพันบ่มไว้หั่นแนว
หูดยานะ
ครับ เอามาบ่ม
จั่งเอาไปบ่ม
บ่มแล้วก็ซอย ซอยแต่เช้า
ซอยแต่เช้าเลย
ตี 3 ตี 4 พุ้นน่ะ
เป็นหยังต้องซอยแต่เช้า อ๋อ สิได้ตากแต่เช้า
จ้ะ
บ่มคือบ่มกล้วย แต่นี่เฮาบ่ได้บ่มผลไม้ครับ เฮาบ่มใบไม้ถิ่มไว้อีก 3 คืน ให้ใบสุกจากสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองปนเขียว บ่ให้ใบมันสด ถ้าสดยามขึ้นเครื่องหั่นมันสิแตกบ่เป็นเส้น พากันลิใบบ่มเวลากะปาไปฮอด 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม โอ้ย ข้อยห้าวนอนนำพวกเจ้าแล้ว พากันมันกะด้อกะเดี้ยแท้
คือหมู่บ้านที่บ่หลับบ่นอนครับ หาเงินอย่างเดียวนี่ บ่พากันนอนติหื้อหมู่บ้านนี่หื้อ โอ้ย 5 ทุ่มแล้วก็บ่พากันนอนเนาะ
ยามนี้บ่พากันหลับกันนอน
โอ้ เอาเงินอย่างเดียวตัวเนี่ย
อย่างเดียว
โอ้ ขยันคักเนาะ
เผลอแป๊บเดียวเวลาก็ล่วงเลย ซอดฮอดเที่ยงคืนกลางดึกกลางดื่น ถ้าเป็นไทบ้านอื่นคือสินอนกรนทวนๆ แต่ไทภูกระดึงบ่หลับบ่นอน พากันออกมาเก็บยาสูบที่ตากไว้ เก็บยามมื้อเว็นบ่ได้ เส้นยาสูบมันสิแห้งโพด ยามพับมันสิแตก ต้องตากน้ำค้างยามมื้อคืนนำ ให้เส้นยามันเหนียวขาดยาก อ่อนซ้อนภูมิปัญญาไทบ้านท้องถิ่นนี่ นอนเถอะครับ พากันนอนได้แล้ว
มันบ่คือเนื้อแดดเดียวเด้เนาะ ที่แบบตากให้มันแห้งเนาะ เวลาเฮาตากนี่ เฮาตากโดนบ่แม่ จักแดด
แดดสองแดดจ้า
แดดสองแดด จ้ะ เอ้า อันนี้ก็บ่นอนเนี่ย ฮะ อ๋อ
ยังนอนบ่ได้ครับ เก็บแคะหรือแผงตากยามาแล้ว ก็เอามาเก็บม้วนใส่ถุงว่าแม่นผ้าห่มนวม พันลุ่มอุ้มลุ่มอุ้มแบบนี้ กว่าสิแล้วก็เทิงเฮ็ดเทิงหาว บ่เฮ็ดก็บ่ได้ มันเป็นอาชีพเฮ็ดเงินสร้างงาน บ่เฮ็ดก็บ่มีเงิน ว่าแต่ยามใดสิพากันนอนเนาะ ตี 1 แล้วเด้พี่น้อง
กว่าสิเฮ็ดได้ก็บ่ง่ายเด้เนาะครับเนาะ
บ่ บ่ง่าย
กว่าสิผ่านขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนี่
ต้องขยัน เอาน้ำใส่กะ คันเอาใส่บ่หั้นกะสิบ่งาม บ่ยาบ่ห่อน้ำก็บ่งาม
เอาละ บาดนี้ได้เวลานอนแล้ว เดี๋ยวตี 4 กว่าไก่ขันรอบแรกก็จั่งฟ้าวลุกติดเครื่องหั่นเส้นยา ให้ทันแสงแดดยามเช้า ป๊าด พากันได้นอน 2-3 ชั่วโมงหนึ่งติ เบิ่งแต่ละคน ตาแม่นว่าหมีแพนด้าแล้ว อีเกิ้งแนะนำไว้ ปลูกยาสูบอย่างเดียวบ่ได้ ควรปลูกกาแฟไว้กินแก้ง่วงนำ เอาละ บาดนี้สิจูงแขนพี่น้องป้องปาย มาเบิ่งหมู่บ้านคนขยันแห่งดินแดนต้นน้ำพอง ดินแดนที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติสูงเสียดฟ้าอย่างภูกระดึง แต่มื้อนี้ผมบ่ได้พาไปเที่ยวเทิงภูกระดึงเด้ครับ ผมบ่ได้พาไปเบิ่งใบเมเปิ้ลแดงๆ งามๆ แต่สิพามาเบิ่งไทบ้านนับพันครอบครัวในอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย ดินแดนแห่งขุนเขาสายหมอก สมกับคำขวัญสั้นสุดในประเทศ เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยาม สั้นๆ แต่ชัดเจน เคยได้ยินคำล้อเล่นกันบ่ครับว่า คนเลยบ่เคยขี้คร้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่เคย บ่เคย คำนี้บ่แม่นแท้ เพราะมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งวิถีภูมิปัญญาเก่าแก่ของการปลูกยาสูบอันดับต้นๆ ของเมืองไทย ถือว่าผลิตยาสูบส่งออกบ่ได้เป็นสองรองผู้ใด บ่เชื่อก็นำอีเกิ้งมาเบิ่งครับ
กว่าสิใหญ่ปานนี้ใช้เวลาโดนบ่ครับนี่ ต้นนี่ แบบนี้
เนี่ย
ครับ
2 เดือน
2 เดือน
2 เดือนกับจักมื้อว่า 7 มื้อ
7 มื้อ 2 เดือน 7 มื้อ โอ้ ต้นบักใหญ่พี่น้องเบิ่ง เพียงแอวแม่ เอา โตส่ำต้นยาเลยแม่ <laughs> เบิ่งใบมันทีเดียว
มันสูง
ใบใหญ่ครับ พู้นน่ะ ใบ
ไปไหนพุ่นก็เพียง
ถ้าเว้าว่าหมู่บ้านใดในอำเภอภูกระดึงปลูกแล้วก็เฮ็ดยาสูบหลายสุด มันก็บ่มีไผยอมไผแล้วเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็สิปลูกกันตามลุ่มน้ำพองที่ไหลเอื้อยมาจากต้นน้ำเทิงภูกระดึงพู้นละ เฮ็ดจนแนมบ่เห็นตาฝั่งห้วยพู้นละพี่น้อง ตากเต็มไฮ่เต็มสวนก็ต้องหมู่บ้านนายาง บ้านทุ่งใหญ่ บ้านนาน้อย บ้านนาโก หมู่บ้านตลอดแนวฝั่งน้ำพอง เกิดมาผมก็เห็นเพิ่นเฮ็ดกันอยู่แบบนี้ล่ะ สืบต่อกันมานับร้อยๆ ปีแล้วล่ะ จากรุ่นปู่ย่าตายาย ตกทอดมาฮอดรุ่นลูกรุ่นหลาน จากยุคเงินบาทเงินสลึง มาฮอดยุคเงินร้อยเงินพัน
แม่นบ่พ่อ
แต่ก่อนนี้
กว่าสิได้
สับ เอาบักจกสับป่าปลูกเอาสิครับ แต่เก่าแต่ก่อนนะ แล้วก็ มีไฮ่เลาะห้วยเลาะฮ่องในขี้ทรายเป็นดินทรายเนาะ เอาควายไถ ใช้ไถไม้นะ ไถเหล็ก ไถไม้นะ ไถแล้วก็มีคาด มีคาดคือคาดนานะ
เฮาฮู้แล้วว่าหมู่บ้านใดปลูกแล้วก็เฮ็ดยาสูบหลายสุดในภูกระดึง แต่เฮาบ่ฮู้ว่าแล้วไผเฮ็ดหลายสุด เฮ็ดจนว่าแต่ละคนในครอบครัวได้นอนกันคนละ 2-3 ชั่วโมง อย่างที่ผมเว้า บ่ได้เว้าโพดโพ มันมีอีหลี
อันนี้คือยาสูบ ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าที่เฮ็ดหลายที่สุดของภูกระดึงก็ว่าได้ ประมาณ 20 กว่าไร่พี่น้อง ส่วนใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดประมาณ 4 ไร่ 5 ไร่ประมาณนี้
นี่เด้ ครอบครัวแม่แก้วพ่อแดงอยู่บ้านทุ่งใหญ่นี่เด้ เฮ็ดยาสูบกว่า 20 ไฮ่ คนอื่นเขาเฮ็ดประมาณบ่เกิน 10 ไฮ่ก็หลังขดหลังแข็งแล้ว ทางนี้เล่นใหญ่ไฟกะพริบ กระดูกกระเดี้ยวเป็นใดน้อ มาเลาะหายามมื้อค่ำมื้อคืน ยามเช้ายามบ่าย จนซอดฮอดแลง ก็เห็นแต่พากันเฮ็ดเวียกก่อ อีเกิ้งก็เลยล้อเล่นว่า แม่นพากันเอาเงินไปเก็บไว้ไสกันน้อ มันปานนี้ ดุปานนี้
คือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นเนี่ยก็คือสิหลายกว่าหมู่อยู่
ก็อีว่าหลายกว่าหมู่อยู่ เบิดบ้านนะ เพราะว่าอีหลายกว่าหมู่อยู่
หลายคนก็เฮ็ดประมาณ 5 ไร่ 6 ไร่
5 ไร่ 6 ไร่
อ๋อ ของแม่เกือบ 20 ไร่พุ้นตั๊วเนี่ย
แม่น
หมูผลิตหลายที่สุดแล้ว
เพราะว่าเพิ่นอีบ่มีที่ดินเฮ็ดหยังซะ มันมีแต่ที่เช่า
ครับ
ครอบครัวของแม่แก้วพ่อแดงเริ่มปลูกยาสูบมาตั้งแต่พุ้นละครับ ช่วงปลายปีที่แล้ว จนมันใหญ่ใบปานหูช้างกะจั่งเริ่มเก็บบ่ม ประมาณเริ่มเข้าสู่มกราเก็บใบบ่มเป็นรุ่นๆ เก็บมื้อเดียวบ่ได้ มันหลาย ก็ต้องเก็บลิก้านออกแล้วก็พันบ่มไว้ในโรงไฮ่โรงนาแบบนี้ครับพี่น้อง เป็นรุ่นเป็นรุ่น กว่าสิได้เอาไปขึ้นเครื่องหั่นเป็นเส้นก็ต้องพันนอนลุ่มอุ้ม อย่างน้อยต้อง 3 มื้อ จากนั้นพอรุ่นใดสุกครบรอบบ่มก็จั่งทยอยขนออกไปหั่นขึ้นตากเวียนไปมาอยู่แบบนี้
ถ้าบ่บ่มนี่มันก็เอาไปเฮ็ดบ่ได้
ครับ บ่ได้ครับ
มันต้องมีการบ่ม
ครับ ต้องบ่มให้มันเหลืองก่อนครับ มันสุกก่อน
โอ้ กว่าสิได้เป็นยาสูบนี่ก็บ่ง่ายคือกันเนาะ
ครับ
หลังจากเอาใบสดๆ มาแล้วก็เอามาลิก้านมันออก
ครับ
ลิก้านแล้วก็เอามาบ่มจนมันเหลืองแบบนี้
เหลืองจังซี่ค่อยไปซอยได้นะ
เออ
ถ้ามันเขียวมันดีขาดครับ เส้นมันดีขาด
แม่แก้วบอกว่าเฮ็ดยาสูบก็บ่ได้เฮ็ดให้รวยอีหยังมากมายดอก มันเป็นอาชีพดั้งเดิมของไทบ้านเฮา บ่เฮ็ดก็บ่มีรายได้ ปลูกข้าวโพดอย่างเดียวมันก็บ่พอใช้ ก็สิมีรายได้จากยาสูบนี่ล่ะ เฮ็ดให้ไทบ้านลืมตาอ้าปากได้ ปีนี้ยาสูบราคาดีอยู่ สิได้อยู่ว่า 5-6 แสนในช่วงเก็บเฮ็ดยาสูบช่วง 3 เดือน ก่อนสิเปลี่ยนผืนดินฮิมห้วย ปลูกข้าวโพดกันต่อ
<laughs> ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง แต่ว่ากะสิหนักแค่ 3 เดือนนี่แหละเนาะครับ
แม่น
นี่ครับ จ้อกันอีกแล้วนี่ เอา คนมีเวลากินข้าวก็กินไปก่อนเด้อครับแบบนี้ <laughs> คนเฮ็ดงานก็เฮ็ดไปทีนี้ บัดทีนี้สิไปเก็บใบยาสูบครับทีนี้ครับ สิไปเก็บใบยาสูบ ทีนี้สิย้ายหม่องตากไปทางพุ้นแล้ว โอ้ สิบ่ใช้เป็นสนามฟุตบอลพุ้นติเหรอ
ถ้าไผมาเลาะเล่นทางภูกระดึงยามมื้อเว็นก็สิเห็นไทบ้านพากันหั่นยาสูบ แล้วก็สวมวิญญาณเป็นวัยรุ่นพ่วงข้าง เอาไปตากไว้เต็มไฮ่แล้วก็ข้างบ้าน หม่องใดโล่งก็ตาก ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเฮ็ดเพิ่นก็อดเฮ็ดบ่ได้ อย่างยายคำแพงแก้วลงไปเก็บใบยาสูบบ่ไหวก็มาเฮ็ดแผงตากยาสูบ หรือเอิ้นว่าแคะ ให้ลูกหลานได้เอาไปใช้ บ่ขาย เฮ็ดขายบ่ไหว แฮงมีส่ำเฮ็ดให้ลูกไปใช้ตากยาสูบ ยายเฒ่าบอก ผมบ่ได้เว้าเอง
ลูกหลานก็บอกบ่ให้เฮ็ดแล้ว แม่นบ่
แม่น
<laughs>
แล้ววันนี้
แต่สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อยู่บ้านก็อยู่ซื่อ
เออ อยากซอยลูกซอยหลาน
จ้า
ก็เลยเอามาจักมาสาน
จ้า
เป็นแผงตากยา
จ้า
แต่ว่าบ่ได้เอาไปขาย
บ่
บ่ต่างจากยายแดง อายุสิเข้า 80 ปี ปีหน้าปีฮือนี่ แต่ก็บ่ยอมอยู่บ้าน ลูกหลานบอกบ่ฟัง ขอมานั่งเด็ดลิใบยาสูบปุกปักปุกปัก ได้ฟังเสียงก็ชื่นใจ อย่าให้เว้าฮอดยุคเป็นสาวเด้อรุ่นนี้ ถ้ารุ่นนี้บ่บุกเบิกผืนดิน รับรองบ่มีตกทอดฮอดรุ่นลูกรุ่นหลาน จุดเริ่มต้นมันเกิดจากผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ด จั่งได้พากันมีมูลมัง ที่ทางไว้สร้างบ้านแปงเมือง หากินตามฮอยเก่าจนมาฮอดซุมื้อนี้
เนาะ พุ้นน่ะเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ เมื่อยบ่ยาย
ฮะ
เมื่อยบ่
บ่
หำบ่ แต่ตอนเป็นสาวนี่คือสิคักเนาะ แม่นบ่แม่ เป็นสาวนี่คือสิบ่หยุดบ่เซาเลยเนาะ
ไทบ้านอื่นเขาปลูกผลไม้ ปลูกแนวกินได้ขายส่งออก ส่วนไทบ้านนี่ปลูกเอาใบไม้ไปขาย เปลี่ยนใบไม้กลายเป็นเงินได้ใช้สอยในครัวเรือน บ่ต้องพลัดถิ่นฐานไปเฮ็ดงานต่างถิ่นต่างแดน เฮ็ดกินเท่าที่เฮาพอไหว คนขยันหลายก็ได้หลาย บ่ขยันก็บ่ได้ ก็ส่ำนั่นละชีวิต บอกกันหลายก็บ่ได้ อยู่ที่คนเฮาสิคิดได้ยามใด แต่สำหรับไทภูกระดึง เพิ่นพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน พึ่งพาเกษตรกรรมแบบนี้ ยามเฮ็ดกะเฮ็ดกะสู้ เมื่อยกะทน ความจนมันเป็นตาย้าน บ่มีไผปล่อยเจ้าของอดตายดอก กะสู้กะเฮ็ดกันอยู่แบบนี้
เป็นไงเพื่อน มันเป็นจั่งใด มันยากหรือมันง่ายจั่งใด เว้าให้ฟังเด้อ ผู้บ่เคยเฮ็ดอะ
ยาก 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 รายละเอียดหลายโพด ก็ยังว่า คันได้มาเป็นเขยวันนี้ โอ้ย พ่อเฒ่าแม่เฒ่าสำบาย ก็ยังว่า
เป็นหยังล่ะ
ขายถิ่มเบิดละ
โอ้โห
บ่ต้องมาเฮ็ดดอก
โคตรเร็วเลย
มาเบิ่งเอาโลด ไทบ้านข้อยดุข้อยมันปานใด สิมาเก็บใบยาสูบซอย ยินดีต้อนฮับเด้อ ว่าแล้วผมก็พากันซอยไทบ้านเก็บใบยาสูบก่อนเด้อพี่น้อง พอได้ค่าก๋วยเตี๋ยว